สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะทุกคน
บ
วันนี้น้องหอก็จะมาท่องสูตรคูณแม่2ถึงแม่6กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 2 24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องใครมัวยิ้มย่องไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 4 30 31 33 32 36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องใครมัวยิ้มย่องไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 4 2 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 4 2 4 9 4 6 4 10 เป็น4 4 4เป็น4 2 4 3 4
41เป็น 41เป็น44
4 8 4 4 4 2 4 8
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องใครมัวยิ้มย่องไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 45 9 15 5 10 เป็น50 5 1 เป็น55 5 2 60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องใครมัวยิ้มย่องไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4 8 6 9 5 4 60 60 เป็น60 61 เป็น66 6 2เป็น72
Good job เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเริ่มแม่7นะครับโอเค
อักษรกลางมี9ตัวกอไก่
เอาไปแล้ว <laughs> ไอ้วันเก้าผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสี
อจานชดาตะปะตักดอเด็กตอเต่าปอใบไม้พอปออ่าง
เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องไม้คันเลย
ทุกคนมันมีของแถมมาด้วยนะ
ไม่ใช่อังกฤษพอดีเลยจ้า
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายวันนี้